สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกเดทกันในห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่ วันนี้เราก็จะมาทำ Ice Bucket นะคะ มีคนท้ากันมาถึงสองคนด้วยกัน แหมรักกันมากเลยนะคะ คนแรกนั่นก็คือน้องคิมนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่สองนั่นก็คือน้องมี่โดมี่ของเรานะคะ น้องคนนี้สนิทมาก อ่ะ ในเมื่อท้ากันมาถึงสองคนขนาดนี้เราจะไม่ทำก็ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาราดน้ำนะ เราจะขอท้าอีกสามคนด้วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลิฟราดน้ำไปแล้วมันอาจจะหนาวจนพูดไม่ออกก็ได้นะ อ่า คนแรกเลยนั่นก็คือน้องที่มาจากวงการเกมนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก น้องเมย์ค่ะ เมษาหรือว่า Facebook เอ่อชื่ออะไรนะกสินาอาจจะพี่พูดผิดพี่ขอโทษด้วยนะคะ น้องคนนี้มีผลงานนั่นก็คืออยู่ในกลุ่มขุนศึกใหม่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิขุนศึกษาใหม่ค่ะ มีนางเอกชื่ออะไรนะนางเอกของน้อง อ๋อ ชื่อน้ำมันค่ะ แล้วก็ตัวเอกอีกคนนึงนั่นก็คือครูเล็กที่ไม่เล็กเลยนะคะ ถ้าใครติดตามผลงานของน้องอยู่จะบอกว่าสุดยอดมากเลยค่ะ คนที่สองนั่นก็คือพี่ นัทค่ะ พี่นัทไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลามาเล่นกับเราไหม เพราะว่าพี่เขานะคะ นอกจากจะเป็นช่างภาพที่บริการถ่ายภาพสวยๆให้เหล่า layer แล้วนะคะ พี่เขาก็มีหน้าที่หลักก็คือรับใช้ชาติค่ะ พี่เขาเป็นทหารนั่นเองอ่าไม่รู้แหละ มีเวลาหรือไม่มีเวลา เราท้าไปแล้วล่ะ <laughs> คนที่สามขอท้าในวงการนางแบบแล้วกันนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคนคนนี้เลยค่ะ คนที่เราเคยร่วมงานด้วยในซีรีส์ โวคาลอยนั่นเองนะคะ คนนี้หลายคนคงจะจำกันได้นะคะ ที่มาเป็นลูกะแล้วก็ถ่ายรูปลงอ่างด้วยกันกับเลิฟนะคะอ่ะ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่เราจะต้องมาหนาวกันเนี่ย อ่ะ เอาเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว หนาวแน่ๆเลย หนึ่งกะละมังนะคะ พร้อมน้ำแข็ง น้ำแข็งละลายไปบ้างแล้ว เนื่องจากโมอยู่นะ อ่ะ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมนะคะ เปียกแล้วนะ หนาวแล้วด้วยนะ แล้วก็คนที่เล่น Ice Bucket นะคะ มาร่วมบริจาคเพื่อช่วยผู้ป่วย เอ แอล เอส กับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเลขที่บัญชีไว้ให้ใน status ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย หนาว ไปแล้ว ไม่ไหว หนาวมากเลย สุดยอด ไปแล้วค่ะ